วงศาใช่ไหมคะ อ๋อ ทีมองค์ขาวรันเนอร์พิษณุโลก twelve hour forty-one minutes สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ โอ้โห มาจากพิษโลกเลยนะคะ และอันดับหนึ่งนะ the first place for forty to forty-nine six zero zero nine หกศูนย์ศูนย์เก้า กรกฎชาประกอบกิจทีม Drama Runner twelve hour thirty-four minutes สิบสอง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีค่ะ แหม เป็นตัวแทนหมู่บ้านองค์ขาวรันเนอร์กับตัวแทนดราม่านะคะ ขอบคุณคุณชาด้วยนะคะ ถ่ายภาพรวมกันนิดนึง เอ้า คุณชาก็ฉากเขาเฉยเลย
นักกีฬาเข้าเส้นชัยแล้วอย่าลืมนะคะ พ้นรั้วเลี้ยวขวามารับเหรียญรางวัลด้วย หลายคนไปไม่ได้รับเหรียญรางวัล แปด โลก็มีเหรียญรางวัลนะคะ มารับเหรียญด้วยค่ะ
คุณธนยศคุดระเบียบอยู่ไหมคะ คุณธนยศคุดระเบียบ หกศูนย์สามหนึ่ง งั้นเดี๋ยวคุณชามอบให้รุ่นอายุ คุณคุณชามอบให้รุ่นวัยรุ่นเลยค่ะ รุ่นสิบหกนะคะ
ยินดีด้วยนะคะกับนักกีฬา แปด กิโล เข้าสู่เส้นชัยเรื่อยๆเลย เยี่ยมมากค่ะ ยิ้มมาเลย สนุกแน่นอน นักกีฬาสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนบิบของตัวเองเพื่อเช็คผลการแข่งขันของตัวเองได้นะคะ ยี่สิบห้า กิโลมาอีกหนึ่งคนแล้ว ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นชัยค่ะ
เอาค่ะ เรามาเล่ากันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นวัยรุ่นน่าจับตามองนะคะ รุ่น หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ รุ่นนี้เขาเรียกวัยรุ่นลูกเอ้ย sixty and above อันดับสองนะ the second place six zero four two หกศูนย์สี่สอง คุณทุวพจน์ทุวพลนะคะ คุณทุวพจน์หรือทุวพลนะคะ คุณทุวพลสัจจะสัจพรพัฒน์ให้เขียนตอนเขาเขียนไม่ไหวเนี่ยนะดิฉันก็อ่านไม่ออก คุณทวพลสัจพิพัฒน์นะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณพ่อบรรลือบุญอะไรนะคะ บุญส่ง บุญสง บุญสุข โอเคค่ะ พอดีพ่อไม่ได้เขียนสระอุอะค่ะ ตอนนั้นมือสั่นแล้วนะ และอันดับหนึ่งแชมป์หกสิบ ปีนะคะหกศูนย์เก้าศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ คุณบรรลือบุญสุขค่ะ สิบเก้าชั่วโมงรุ่นนี้สุดยอดอ่ะ วิ่งได้เจ๋งมาก ถ่ายภาพรวมก่อนนะคะ ถ่ายภาพรวมก่อนค่ะ โหน้องซี
คะ
หกสิบกว่าวิ่งสิบเก้าชั่วโมงสุดยอดไหม
กิโลคะ
หกสิบแปด
โอ้ย
เฮ้ยหกสิบแปดใช่ไหมเมื่อกี้นี่เออใช่
โอ้ย เอาสาวน้อยขาคุณตาเรียก
คุณพ่อเรียกค่ะ
เอาคุณพ่อเรียกคุณตาเยอะไปนะ
แล้ว หก อ๋อพี่พี่
เอาคุณพี
อาอยู่นอกบ้าน่เป็นพี่
ค่ะ
หกสิบกว่าวิ่งหกสิบแปดโล
สุดยอด
สิบเก้าชั่วโมง
สุดยอด
ยอดอ่ะเป็นเราน่าจะสี่วันไม่กลับมา
เมื่อเราหกสิบเรา <laughs> นานไปไหมคะสี่วันนี้น่าจะอืดมาแล้วนะคะ
คุณ แนะนำให้คุณไปถ่ายกับรุ่นวัยรุ่นนะคะนี่รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่สุดเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิถ่ายกับพี่บุญส่งกับพี่นวพจน์หน่อยนะคะ คุณวิ่งแค่สิบเก้าชั่วโมง พี่คะถ่ายกับเอ่อ ซี อี โอของดิฉันนะอ้าครับค่ะนี่ค่ะเราต้องบอกว่าเพื่อเป็นเกียรติมาทุกปีเพื่อของมาทุกปีนะคะอ่ะถ่ายภาพกับคุณนัทนิดนึงนะด้านบนเลยอ่าช่างภาพขอเชิญนิดนึงค่ะ คุณบรรลือมาจากสุราษฎร์แล้วคุณนวพจน์มาจากไหนคะ อยู่ใกล้บ้านกันเคาะประตูหากันได้อย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอกล้องข้างหลังนิดนึงนะคะขอกล้องใหญ่นิดนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ยืนปุ๊บคุณนัทดูเด็กเลยนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อนะรุ่นนี้วิ่งแบบโอ้โห ถ้าเป็นโซเฟียสี่วันโซเฟียยังไม่กลับเลยค่ะพี่ เดี๋ยวคนอะไรทะเลาะกับปากกล้วย